สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ หรือ สี่เก้าศูนย์ นะคะ หนึ่งเซตจะมี ห้า กระถางนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ก็ใน หนึ่งเซตก็จะได้ไม้กระถาง สี่ นิ้วไป ห้า กระถางนะคะ วันนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะ ขึ้นมา ห้า บาทนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ มาตลอดนะคะ นี่ก็จะได้ไม้กระถางสี่นิ้ว เป็นไม้มีชื่อทั้งหมด แต่ละกระถางก็จะได้ป้ายชื่อไปแบบนี้นะคะ ปูจะแปะไว้ข้างนอกเนาะ ตอนแพ็คนะคะ ติดข้างอุปกรณ์การแพ็คนะคะ เพราะว่าไปถึงก็หมุน หมุนกระถางดูมันก็จะเห็นป้ายสีขาวแบบนี้นะคะ แกะ กระถาง เอ่อ ตัวไหนตัวนั้นเนาะ แกะเสร็จก็เอา เอาป้ายปักไว้แบบนี้ มันจะได้ไม่ ไม่หลงเนาะ บาง บางท่านก็ ไม่รู้จักชื่อนะคะ พอโทรมาถามมันต้องแอดไลน์เท่านั้นนะคะ ถึงจะถามได้ว่าตัวนี้คือตัวชื่ออะไร เอ่อ ทำป้ายชื่อหล่นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือชายชนเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนเห็นแค่ต้นก็รู้เนาะ ปูจะไม่ได้ใส่ป้ายชื่อไปให้นะคะ สำหรับชายชนน่าจะชายชนอย่างเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะมีป้ายชื่อไปให้หมดเลยนะคะ ห้ากระถาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทรวมส่งนะคะ ปูลงคลิปวันที่ สิบ ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด ใช่ สิบเอ็ด ตุลานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ สี่เก้าศูนย์ นะคะ ปูจะขึ้น อี พี ไว้มุมบนซ้ายมือนะคะ ให้สังเกตที่ อี พี ปัจจุบันนะคะ ก็แจ้ง อี พี ปัจจุบันได้เลย อี พี พร้อมวันที่เนาะ บางท่านดูแต่ อี พี ให้ดูวันที่ที่เราดูด้วยเนาะ ถ้าตรงวันที่นั้นก็โทรมาได้เลยนะคะ ดูเซตเผื่อสักเซตสองเซตเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นเช่นเดิม หนึ่งเซตก็จะมี หนึ่งต้นบ้าง สองต้นบ้าง สามต้นบ้างในกระถางนะคะ ค้ากันไปในเซตเลยก็ให้ทุกท่านพิจารณาตามเซตที่ตัวเองชอบนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นกิติมาเจจิรานะคะ นี่เป็นลายหินอ่อน เดี๋ยวแกจะจัดจะมีสีชมพูกัดเข้ามานะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ กิติมาเจจิรานะคะ หนึ่ง สอง สีชมพูก็เป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะ ชมพูม้วนๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สองนะคะ สามจะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ พฤหัสบดีตับวันนะคะ เป็นใบกลมเนาะ สี่จะเป็นหงดารุณนะคะ นี่ เป็นไม้กัดสี ตัวนี้ยิ่งเป็นกอใหญ่ๆยิ่งสวยนะคะ หงดารุณนะคะ มีสองต้นในกระถาง ห้า เพชรพญามังกร มีกี่ต้นมีสองนะคะเนี่ย ดูเขาจะมีพื้นเขียว อีกหนึ่งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมีสองหน้า เป็นพื้นเขียวหนึ่งแล้วนี่เป็นพื้นออก ชมพูแดงแหละเนี่ย มีสองต้นเลยนะคะตัวนี้ก็สวยลวดลายสวยเซตที่หนึ่งนะคะเซตต่อไปเซตที่สองนะคะ อี พี ที่แล้วคือชายชน ไปก่อนเพื่อนเลยนะคะเซตที่มีชายชนเนาะหนึ่งนะคะนี่ชายชนป้ายทุกใบเลยนี่ หนึ่ง สองจะเป็นชมพูทวีปก็เป็นไม้ป้ายนะคะป้ายชมพูป้ายทั้งสองต้นเลยมีสองต้นในกระถางนะคะ สามปราสาททอง นี่ไม้พื้นแดงกระดูกขาวนะคะปราสาททองนะคะสาม ส่วนสี่จะเป็น สองฝั่งโขง มีสามต้นเลยสองฝั่งโขงหน้าแดง ฟอร์มกอเลยนะคะหนึ่งสองสามมีสามต้นสองฝั่งโขง ห้าตัวนี้จะเป็นสยามเพร์ลนะคะมีสองต้นเช่นกันเป็นไม้หน้าเข้มๆพื้นออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ใช่สองต้นนะคะเป็นของเซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะหนึ่งจะเป็นกิตติมาเจจิรา นี่ลายหินอ่อนสวยๆเลยรอดูตอนแก่ จะมีสีชมพูเข้ามานะคะหนึ่ง สองเก้าทับมีสองต้นในกระถางนะคะด่างทั้งสองต้นเลย เก้าทับนะคะสอง สามไม้ออกใบกลมหน่อยจะเป็นฉัตรทินกรนี่ ฉัตรทินกรนะคะสาม สี่เป็นไม้เก่าชนะศึกนี่ เริ่มกัดสีแล้วนะคะชนะศึกนะคะสี่ ห้าตัวนี้เป็นขอนแก่นน่าจะเป็นหน้าแผง เพราะมันจะมีสีเขียวเป็นพื้นเขียวแล้วนี่แดงตรงกลางถ้าขอนแก่นหน้าจดทะเบียน เป็นจะเป็นแดงหมดเลยทั้งใบนี่แต่อันนี้น่าจะแผง กูก็จะเขียนป้ายให้ว่าจังหวัดขอนแก่นแผงเนาะนี่ ตัวของเซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่ หนึ่งชายชนนี่ดูดูความป้ายก่อนแล้วไซส์โต แล้วดูหลอดใหม่นะคะแป๊ดเลยนี่ นี่นะคะชายชนนะคะหนึ่ง อึบอึบหมุนก่อนอ่ะ สอง เล็บมังกรเล็บมังกรมีอยู่สามต้นเลย แล้วก็ ด่างทั้งสามต้นนี่ เล็บมังกรจุกๆเลยถ้าเป็นกอจะสวยนะคะ สามจังหวัดเลยมีสองต้นในกระถางนะคะจังหวัดเลยนี่ แดงๆสี่พรหมพิมานอันนี้มันจะบิดแบบนี้นะคะเนี่ย พรหมพิมานป้ายเลิศๆเลย ห้าองค์หญิงทอฝันนี่ช่วงนี้สวย เป็นของเซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้าฮึบ หนึ่งเล็บมังกรมีสองต้น ก็ด่างทั้งสองต้นนะคะเล็บมังกรนะคะนี่หนึ่ง สองไก่ ไก่เศรษฐี ไก่เศรษฐีนี่ นี่นะคะ มีหนึ่งต้น สองนะคะ สามวันพฤหัสบดี นี่ สี่หนุมานอมพระพา นี่สวยๆเลย ตัวนี้ไม่ผิดหวัง เลี้ยงไปเถอะสวยนะคะ ห้ารัตนสิน นี่ป้ายสวยทุกใบเลย เป็นของเซตที่ห้านะคะ เซตต่อไปเซตที่หก เป็นเซตไม้เก่า หนึ่งตัวนี้จะเป็นพญาครุฑ มีสองต้นในกระถางพญาครุฑนี่ แก่มากัดสวยนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นความสวยเนาะ เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างต้นแม่ให้ดู พญาครุฑนะคะ มีสองต้นในกระถาง สองแล้วดูตัวนี้ หืม สวยแต่เด็กเลย ตัวนี้จะเป็นองคตถือสาร นี่ ดูดิชมพูชมพูสวยเลย สองนะคะ สามในเมือง มีสองต้นในกระถางนะคะ ในเมือง นี่ สองต้น สาม ยักษ์รามสูร กัดสวย นี่ สี่ พระนารายณ์ มีสองต้นในกระถางแดงๆแบบนี้ ไม้เก่านะคะ นี่ เป็นของเซตที่หกนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชน มีสองต้นในกระถาง ป้ายทั้งสองแหละ นี่ เข้าไปค่ะได้นะคะ หนึ่ง สอง เทพเทวฤทธิ์ นี่ ป้ายทุกใบเช่นกัน ไม่ป้ายนะคะ สอง สาม เป็นไม้ใบกลมออกแดง เป็น อ่า ป้ายผิด เป็น ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยว หาเจ้าหลาว นี่ มันก็จะด่างๆมาแบบนี้ สวยนะคะ ตัวนี้ มีสองหน้าเหมือนกัน มีหน้าเขียวกับหน้าแดง นี่ อันนี้หน้าแดงนะคะ สาม สี่ สีกาญจนานะคะ เป็นตัวเจนหนึ่ง ป้ายสวยๆเลย เจนหนึ่งนะคะ สีกาญจนาภิเษก ห้า จะเป็นเทพดารา มีสองต้น กัดสีแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งยังไม่กัดเนาะ นี่ เทพดาราบอลกาบกัดสีชมพูนะคะ มีสองต้นในกระถาง เป็นของเซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปด ออกโทนแดงชมพูหน่อย หนึ่ง หนึ่งตะวันพันดาว ดูต้นแม่ที่ขึ้นให้ดูนะคะ ต้นแม่ก่อน ก่อนจะไปหน้านั้นก็เป็นหน้านี้นะคะ ตรงปกแน่นอน นี่นะคะ หนึ่งตะวันพันดาว สอง สีพนมมาศก็เป็นด่างใบกลม นี่ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ สวย สาม รัตนสิน สองต้นในกระถางนะคะ ป้ายแบบจัดมาก โหดมากเลยนะคะ สองต้นในกระถาง สี่ เพชรพญามังกร มีสองต้นเช่นกัน นี่ ห้าจะเป็นบอนกาบชื่อไพเราะมากเนเนตรนาคราชนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ จะออกแดงๆ เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดู นี่นะคะ เนตรนาคราชนะคะ เป็นของเซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้าเป็นเซตออกโทนชมพู หนึ่ง เทราปตี มีสองต้นในกระถางตัวนี้ก็คือแก่จะจัดจะออกชมพูนะคะ ชมพูอ่อน สวยสองต้นนะคะ สอง คุณหญิงทองม้วนไม่ต้องพูดถึงนะคะ เป็นสีชมพูอยู่แล้ว นี่ สองนะคะ ส่วนสามตัวนี้จะเป็นกัลยานี่กัดสวยมาก ดู นี่นะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะสาม สี่รัตนสินนะคะ ป้ายชมพูใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะ นี่ ป้ายสวยๆเลย ห้าไก่เกษมทรัพย์ ตอนนี้ยังไม่ชมพูนะคะ ดูวิดีโอที่ขึ้นให้ชมพูแล้วคือเขาต้องแก่จัดๆนี่ ไก่เกษมทรัพย์นะคะ เป็นของเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ กระถางที่หนึ่ง พลอยอัคนีนี่เป็นของไม้ด่างของที่สวน ตัวนี้ สวยช่วงหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวสีเขาจะ drop ลงแต่ใครที่มีอยู่ไม่ต้องตกใจนะคะ สีเขาจะ drop ลงซีดลงตรงตอนหน้าหนาวเนาะพอมีพี่คนนึงซื้อไป เขาเลี้ยงจนตอนนี้เขาเอามาอวดแล้วนะคะ สวยมากแม่นึงอ่ะ ก็คือได้ได้หลายหน้าตาเลยเขาเขาบอกอยู่ว่าหน้าหนาวคือสีมัน drop ซีดสีเข้มไปเลย แต่ความสวยมันจะมาตอนหน้าร้อนกับหน้าฝนนี่พลอยอัคนีนะคะ หนึ่ง สองเป็นบอนกาบเป็นเกล็ดมณีอันนี้กาบหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวใบหลังๆเดี๋ยวก็จะมาเนาะนี่หน้าเปื่อยๆเลยเกล็ดมณีนะคะสอง สาม มีกี่ต้นเนี่ย นับก่อน มีสามต้นเป็น เดี๋ยวนะ ลืม ตัวนี้จะเป็นสุวรรณนาคี มีสามต้นในกระถางนะคะสุวรรณนาคีเป็นบอนกาบ มันจะออกเป็นสีแดง สี่ชมพูทวีปนะคะป้ายทุกใบเลยนี่ ดูแรกๆนะคะป้ายจัดมาก สี่นะคะ ห้า ชายชนยังหลงอยู่นี่อีกเซตหนึ่งแต่ต้นใหญ่มากนะ เนี่ย ชายชนนะคะเป็นของเซตที่สิบ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดจะเป็นเซตโทนเนี่ยออกหน้านี้ สิบเอ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นไก่เศรษฐีมีสองต้นนี่ แก่จัดก็ตรงพื้นเป็นสีแดงเนาะ สองไก่สวนแตงอันนี้ก็ยิ่งแดงนะคะยิ่งแก่ยิ่งแดงเลยนี่ สองนะคะมีสองไก่ สามจะเป็นริบบิ้น เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูเป็นไม้ทรงไม่สูง ตัวนี้ริบบิ้นนะคะ นี่สาม สี่มณีนาราไม้ด่างดู ใบเนี้ยวันส่งอาจจะช้ำขอบ แจ้งไว้ก่อนนะคะนี่ มณีนารานะคะสี่ส่วนห้าเป็นทวาทศมาศเป็นไม้กัดสีนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยจะกัดออกเป็นสีชมพู ตอนนี้พื้นยังออกเขียวๆขาวๆเนาะแต่เดี๋ยวเขาได้กัดก็คือสวยนะคะ เป็นของเซตที่สิบเอ็ด เซตต่อไปเซตที่สิบสองเซตสุดท้ายนะคะหนึ่งจะเป็น เมืองนครชุมนี่ป้ายโหดเหมือนกัน หนึ่งนะคะ เมืองนครชุมสองไม้เก่าเป็นชนะศึกนี่ สามก็ไม้เก่าเป็นพญาหงส์มีสองต้นในกระถางแล้วดูหูเข้ามาแต่เด็ก ยิ่งแก่ก็จะยิ่งมีนะคะมีสองต้นเลยพญาหงส์นะคะ สามเอ้ยสี่ สี่ก็สองต้นในกระถางเป็นในเมืองไม้เก่า ห้าก็สองต้นจุกๆเลยเหมือนกันนะคะเป็นปีกมานไม้ใบหอกหน้าเข้มทรงคอมแพคของที่สวนนะคะ อันนี้เป็นของเซตที่สิบสอง สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดสิบสองเซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ